ปฏิมรรคเป็นผู้ประหาร เพื่อความไม่มีต่อไปในมรรคเบื้องสูงจนถึงอรหัตมรรคอรหัตผล นี่เป็นการแสดงถึงอานิสงส์ทานโดยความที่บุคคลนั้นละสงสัยเสีย ต่อไปการประกาศธรรมในพระศาสนานี้เป็นเช่นนี้บรรดาพระสาวกเหล่านั้น องค์ไรหรือจะยังสงสัย ข้าพเจ้าทั้งหลายขอนมัสการพระพุทธเจ้า ผู้จอมคนทรงข้ามพ้นห้วงสังสารวัฏ และทรงตัดความสงสัยเสียได้ดังนี้ ตรงนี้ก็ เป็นการ กล่าวเป็นเรียกว่าเป็นสาวกภาษิต นะครับ ว่าผู้ที่ได้มารับธรรมปฏิบัติตามธรรม ถึงความเป็นอริยสาวกแล้วไม่มีอริยสาวกองค์ใดเลยที่จะสงสัย แล้วก็กล่าวสดุดีพระพุทธเจ้าที่เป็นพุทธสาวก เป็นจอมคนว่าทรงข้ามสังสารวัฏ แล้วก็ตัดความสงสัยเสียได้ นี่ ภาษิตตรงนี้รับรองทั้ง อริยสาวกและรับรองทั้งพระผู้มีพระภาคว่าไม่มีความสงสัยด้วยกัน และในตอนสุดท้ายปรวาทีก็ยกเหตุผลนะครับก็ไปซ้ำกับสูตรเรื่องก่อนว่าที่ว่าสงสัยนั้น เขาหมายถึง ความสงสัยตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นกังขานะครับ อัญญาณตรงนี้เปลี่ยนเป็นกังขาไม่พึงกล่าวว่าพระอรหันต์มีกังขา หรือเนี่ย พระวาทีก็ถามเราเราก็บอกใช่ไม่ควรกล่าว เพราะกังขาตรงนี้ ของท่านจะไปหมายถึง ความสงสัยโลกโลกแต่ที่จริงตัวนี้เป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งของวิจิกิจฉาที่เป็นกิเลส พระวาทีก็เลยอ้างว่าพระอรหันต์อาจสงสัยในเรื่องของชื่อเรื่องของทางเรื่องของต้นไม้ เรื่องอย่างนี้นะเป็นไปได้ แล้วเขาก็บอกว่า เพราะเหตุนี้เขาถึงพูดอย่างนั้น เราก็เลย กล่าวต่อไปว่า กล่าวทวนแล้วก็สุดท้ายก็บอกว่าพระอรหันต์ยังสงสัยในโสดาปัตติผลเป็นต้นหรือไม่นี่ก็เป็นการถามถึงอริยคุณ ก็ปรากฏว่าพระอรหันต์ไม่มีความสงสัยในอริยคุณ ก็เป็นอันว่าจบเรื่องนี้นะครับ สำหรับคราวหน้า เมื่อกี้ผมลืมอ่าน ความสงสัยที่ว่าไว้ว่าเมื่อกี้จะว่าให้ฟังนอก เพิ่มเติมนะครับก็ หมดเวลาแล้วขออ่านให้ฟังสักนิดหนึ่ง สักนาทีหนึ่งนะครับในนี้เขาพูดถึงความสงสัย15เป็นเรื่องความสงสัยในอนาคตว่าคนเราเมื่อได้รับความทุกข์เนี่ย จะเกิดความสงสัย เอาเรื่องนี้จริงนะครับเกิดความไม่แน่ใจ เช่นว่าจะทุกข์อะไรก็แล้วแต่เช่นตายไหมเนี่ยถ้าคนจะตายจริงๆได้รับความทุกข์เช่นไฟคลอกแล้วรู้ว่าตายแน่ต้องนึกแล้วว่าเรา จะตายหรือเปล่าไม่สงสัยแล้วแต่ตายแล้วไปไหนเนี่ยจะไปนรกหรือเปล่าอะไรแล้วแต่ใครจะมีความเข้าใจ ในเรื่องเกิดเรื่องตายมากน้อยแค่ไหน ก็จะเกิดความสงสัยไม่แน่ใจในนี้ถึงบอกว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยถึงทุกข์เข้าแล้วย่อมรำพันอยู่ว่าเราทั้งหลายเคลื่อนจากภพนี้แล้วจักเป็นอะไรหนอ เนี่ยบางคนก็ถึงกับรำพันตีอกชกตัวก็มี ในนี้ก็ว่าไว้ตั้งแต่ว่าจะเป็นอะไรสงสัยตั้งแต่เป็นจะไปเกิดเนี่ยจะตกนรกหรือไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือเป็นเปรตหรือเป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดา นี่รับรองเราก็เหมือนกันผมเคยแล้วผมรู้เคยจะตายมาแล้วผมรู้ แม้มันเกิดความรู้สึก ไม่รู้จะไปไหนเนี่ยมันว้าเหวนะตอนนั้นน่ะ มันเป็นภาวะที่เรียกว่าว้าเหวตัวคนเดียว แล้วก็จะรู้สึกว่าบุญเท่านั้นแหละช่วยเราได้เรารู้สึกทำบุญมาน้อยตอนนั้นนะตอนนี้ก็ยังรู้สึกน้อยอยู่ ก็รู้สึกเสียดายอยากจะมีชีวิตต่อไปทำบุญ เบื่อเกิดจะตายขึ้นมาจริงๆเราจะได้อุ่นใจได้มากขึ้น แล้วก็ต่อไปก็จะไปเกิดเป็นสัตว์เนี่ยมีรูปร่างหน้าตาไหมหรือไม่มีมีแต่วิญญาณเนี่ยไม่มีรูปร่าง มีความสำนึกรู้สึกตัวไหม หรือไม่มีความรู้สึกสำนึกตัวหรือแบบหลับๆตื่นๆแล้วก็อนาคตเนี่ยจะมีหรือไม่คือคิดสงสัยว่าตายแล้วจะเกิดหรือเปล่าหรือจะเลิกกันไปเลย แล้วถ้าไปเป็นนะถ้ามีเวลาสงสัยต่อไปอีกทำไมตายตะก่อนนะครับว่าไปเป็นนั้นแล้วจะเป็นยังไงอยู่ไปอยู่ไปจะเป็นยังไงต่อไปอีก บางคนไปเกิดได้อยู่วิมานแล้วยังไงเขานี่เขาให้เราอยู่นานกี่ปีไม่รู้เนี่ย แบบพันเอกสนออะไรเงี้ยนะฮะเฮ้ยนี่ของเราหรือเปล่าเราจะให้อยู่กี่ปี กลัว จะไม่มั่นคง นี่ก็สงสัยเป็นเรื่องของอนาคตไปเป็นประการต่างๆหลายอย่างรวมแล้ว10-15 ข้อนะครับไม่ได้แบ่งข้อให้ดู นี่เป็นใจความ คราวหน้าก็จะต่อเรื่องพระอรหันต์ มีอาสวะไหมทุกอย่างในตัวพระอรหันต์เนี่ย กิเลสจับได้ไหม แต่ตรงนี้น่าคิดเหมือนกันแล้วก็ในนั้นท่านก็ชี้แจงโต้ตอบไว้ดีทีเดียว ไม่ซับซ้อนในทางวิชาการแต่เป็นเรื่องที่มีแง่มุมที่เราอาจจะไม่เคยคิดไม่เคยเข้าใจ ขอยุติเท่านี้นะครับ
กถาวัตถุม้วนที่ 79 อนาสวกถา เรื่องความไม่มีอาสวะ วันจันทร์ที่ 13 มีนาคม 2532
จะพูดสองเรื่อง เรื่องแรกนั้น ก็เป็นเรื่องของ อาสวะกถา เอกสารในชุดที่25เรื่องอาสวะกถาซึ่ง แปลเป็นภาษาไทยว่าเรื่อง ไม่มีอาสวะ เพราะว่าคำว่าอนาสวะนั้น เป็นคำปฏิเสธ คำว่าอาสวะเฉยๆ อาสวะซึ่งแปลว่ากิเลสเครื่องหมักดอง อนาสวะก็คือ ไม่มีกิเลสเครื่องหมักดองเรียกว่าอนาสวะ เนื้อความของเรื่องนี้ ก็เป็นเรื่องที่พาดพิงไปถึงพระอรหันต์ เพราะว่าพระอรหันต์นั้น ย่อมจะเป็นที่ทราบกันดีอยู่โดยทั่วไปว่า ท่านเป็นผู้ที่ไม่มีอาสวะกิเลสทั้งปวง แต่ว่าในที่นี้ ก็มีแง่มุมอยู่เหมือนกันว่าพระอรหันต์ที่ว่าเป็นผู้ไม่มีกิเลสนั้น จริงหรือไม่ เพราะว่าความเป็นพระอรหันต์ ย่อมหมายรวม ไปหมด ตั้งแต่ ร่างกาย กระทั่ง จิตใจจิตเจตสิกทุกดวง เรียกว่าเป็นพระอรหันต์หมด ในความเป็นพระอรหันต์ทั้งรูปทั้งนามดังกล่าวนี้ เราก็จะเห็นว่าพระอรหันต์นั้น ในส่วนจิตนั้นมีทั้งโลกียจิตและโลกุตระจิต อันใดเป็นโลกุตระจิตไม่เป็นอาสวะ คือเป็นอนาสวะ ก็ถูกแล้ว แต่ว่าอันใดที่เป็นโลกียธรรมได้แก่รูปขันธ์ทั้งหมด โลกียจิตทั้งหมด เหล่านี้ จะเป็นอนาสวะธรรมไปด้วย หรือไม่เป็นซึ่งเรื่องนี้ ก็เป็นเรื่องที่น่าพิจารณามากทีเดียว ก่อนที่ผมจะอธิบายความเข้าใจพื้นฐานนั้นผมก็อยากจะให้ดูคำถามที่หนึ่งซะก่อนเลยนะครับ ในคำถามที่หนึ่ง ให้ท่านได้เห็นรูปคำถามรูปปัญหานะครับ เราถามว่า ธรรมทั้งปวงของพระอรหันต์ ไม่เป็นอารมณ์ของอาสวะ บาลีใช้คำว่าอนาสวะ แปลเป็นไทยเอาความว่าไม่เป็นอารมณ์ของอาสวะ หรือปรวาทีก็ตอบว่าใช่ ตรงนี้ผมอยากจะให้ท่านได้สังเกตและเราจะพูดอธิบายกันก่อนถึงคำสามคำต่อไปนี้ คือคำว่าธรรม ที่ปรากฏในคำว่าธรรมทั้งปวง แล้วก็คำว่าพระอรหันต์อีกคำหนึ่ง แล้วก็คำว่าอนาสวะ ที่แปลว่าไม่เป็นอารมณ์ของอาสวะนั่นนะครับ สามอย่างนี้เป็นกุญแจสำคัญที่ ควรจะต้องพูดกันก่อน ไม่งั้นแล้ว อาจจะพูดกันไม่รู้เรื่องสำหรับบางท่านนะครับที่ไม่มีพื้น ทางหลักวิชาดีพอ เราก็ต้องมาตั้งต้นกันอย่างนี้ก่อน เราถอยมาเริ่ม ตั้งแต่ คำสอนเนี่ย อันนี้ไม่ได้ถอยไกลไปจนเกินประเด็นไปแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านสอนเรื่องอะไรก็แล้วแต่ จะต้อง กระทบถึง จุดสองอย่างนี้ หรืออยู่บนรากฐาน ของ สองประการนี้ก็ไม่ใช่อื่นไกลหรอกเราเคยพูดกันมาแล้วบ่อยๆคือหนึ่ง ธรรมาธิฐาน หรือเรียกสั้นๆว่าธรรมะ เป็นคำสอนที่อิงธรรม แล้วก็สอง เป็นคำสอนที่อิงบุคคล หรือปุคลาธิฐาน ทีนี้ที่อิงธรรมะเนี่ยก็มีการแบ่งพูดกัน เป็นหลายลักษณะ แต่ที่เกี่ยวกับ อาสวะหรือไม่อาสวะนั้น ท่านก็แบ่งเป็นสองตามนัยยะของทุกกะของมาติกาคัมภีร์ที่หนึ่งนะครับ หนึ่ง ธรรมที่เป็นสาสวะธรรม แล้วก็สอง ธรรมที่ตรงกันข้าม อนาสวะ อนาสวะ คือไม่มีอาสาสวะนี่ก็มาจากคำว่าสะบวกอาสวะ แปลว่ามีอาสวะสะแปลว่ามี บวกกับคำว่าอาสวะ ทีนี้ เอาสะออก เป็นอะ อาสวะเนี่ยก็ใส่นะเติมเข้ามาเป็นอนาสวะ แปลว่าไม่มีอาสวะ อนะบวกอาสวะ ก็ปฏิเสธข้างบนแล้ว แต่ทีนี้อาสวะเนี่ยเราก็ต้องค่อยๆพูดกันฮะสำหรับบางท่านเป็นว่า ตามชื่อ เอาองค์ธรรมก่อนก็ได้ ระบุองค์ธรรมลงไปก่อนว่าธรรมที่เป็น สาสวะธรรมนั้น จะใส่องค์ธรรมก่อนดีไหมคือคนเรียนมากๆแล้วนะไม่ห่วงห่วงคนเรียนไม่มาก เอาองค์ธรรมก่อนสำหรับคนที่เรียนมาเยอะแล้ว ธรรมที่เป็นสาสวะธรรมนั้นได้แก่โลกียจิต81 เจตสิก52แล้วก็รูป28เนี่ยวันนี้เป็นลักษณะอภิธรรมหน่อย หมดแล้วนะครับ ทั้งหมดนี้เรียกว่าสาสวะ ธรรม เพราะว่าธรรมเหล่านี้เป็นธรรมที่ ยังเป็นอารมณ์ของ อาสวะ อาสวะโดยตัวมันเองนั้น มีสี่ คือกาม ภวาสวะ ทิฏฐาสวะ และก็อวิชชาในพระสูตร หลายแห่งเลยนะครับมีแค่สามนั้น อะไรหายไปรู้ไหมครับ เช่นในมหาปรินิพพานสูตรเป็นต้น ทิฏฐาสวะหายไป ก็มีสามแต่ว่าบางแห่งมีสี่ ก็กล่าวโดยทั่วไปก็เอาที่มีสี่เป็นหลัก นี่คือองค์ธรรมของอาสวะหรือข้อของอาสวะหรือประเภทของอาสวะนั้นมีสี่แต่ว่าเมื่อกล่าวโดยองค์ธรรมแล้ว มีแค่ เท่าไหร่เท่านั้นเองครับ มีสาม คือกามาสวะภวาสวะนั้น โลภะ เจตสิก แล้วก็ทิฏฐาสวะคือทิฏฐิเจตสิกอวิชชาคือ โมหะ นี่เป็นองค์ธรรมของอาสวะข้างบนนะเป็นอารมณ์ของอาสวะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือตัวอาสวะ มีสี่ แล้วก็ข้างบนนั้นเป็นที่ตั้งหรือเป็นอารมณ์ เป็นอารมณ์หรือจะเรียกบางแห่งเรียกว่าเป็นที่ไหลไปเป็นที่หมักดองอะไรก็ได้ทั้งนั้น ก็พูดแล้วภาษาธรรมะที่คุ้นๆคือเป็นอารมณ์ของมันหรือเป็นอาหารของมัน เป็นอาหารของตัวอาสวะ เหมือนโรคกับที่ตั้งของโรคหรือรังของโรค ก็เรียกได้ ทีนี้โดยความหมายของคำว่าอาสวะ อาสวะนั้นแปลว่า อะไรนะครับ เครื่องหมักดอง ของดอง ซึ่งไอ้ที่ท่านเรียกอย่างนี้ท่านต้องการจะเปรียบเทียบเหมือนกับอะไรอันที่ในตำราท่านมักจะชอบเปรียบ เทียบ มันแปลว่า เครื่องหมักหรือ ของหมัก คือตัวอาสวะนั่นแหละครับเป็นของหมัก มันหมักอยู่ในไหนก็หมักอยู่ในอารมณ์ ที่กำหนดองค์ธรรมแล้วข้างบน อันนี้เดี๋ยวเราขยายอีกที แปลว่าของหมัก ทีนี้ที่เปรียบเหมือนกับของหมักเพราะว่าของหมักนั้นหมักมากๆแล้วมันมีฤทธิ์ หรือมันฉุนแล้วก็มีการ ฝังตัว ของกลิ่นอย่างที่ในปริเจตที่7หรือใน อรรถกถาทั้งหลายอุปมาอันนี้เป็นชื่อ ที่มีความหมายอย่างนี้แต่ว่าจริงๆแล้วก็คืออกุศลธรรมาอันเนี้ย เป็นชื่อของอกุศล นั่นเองทีนี้บางทีเราเคยได้ยิน บางสำนวนนะเขาขยายจากอารมณ์เนี่ยครับ ว่าอาสวะนั้นบางทีแปลบอกว่าไหลใช่ไหมไหลเอิบอาบ ไป ในอะไร เขาบอกว่าโดย ความจริงจะโดยอะไรก็แล้วแต่นะครับจะอยู่บนพื้นฐานของสภาวธรรม ที่เป็นอารมณ์นี้เท่านั้น อันนี้ก็ต้องพูดว่าตรงนี้เราพูดตามภาษาสังคหะ นะครับภาษาสังคหะเราระบุองค์ธรรมออกมาอย่างนี้ แต่ว่าพูดตามสำนวนเทศนาของพระพุทธเจ้านั้น หรืออรรถกถารุ่นก่อนๆนั้นท่านจะพูด ตามสำนวนเทศนาของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นท่านจึงพูด ออกไปเหมือนเป็นคนละเรื่องความจริงเป็นเรื่องเดียวกันว่า อาสวะนั้นย่อมไหลเอิบอาบ โดยภูมิก่อนก็ได้โดยภูมิจากไหนถึงไหน ภวัคคพรหมเป็นสูงสุด ถึงอเวจีหรืออเวจีต่ำสุดสูงสุดถึงภวัคคพรหม นะครับก็ว่าต่ำสุด ตั้งแต่คืออเวจี นรก แล้วก็ถึงสูงสุดภวัคคภูมิภวัคคพรหมภวัคคะนี่บางท่านอาจจะยังไม่คุ้นเขียนหน่อยภวะ อัคคะเราใช้คำว่าภวัคคพรหม หรือจะเรียกว่าภวัคคภูมิก็หมายถึงภวัคคพรหมเพราะว่าภูมิสูงสุดนั้นคือ พรหมนะครับคือพรหมเพราะนั้นจะเรียกว่าภวัคคภูมิก็หมายถึงภวัคคพรหม ภวะมันก็แปลว่าภพนั่นแหละนะครับหรือภูมินั่นแหละอัคคะแปลว่า ยอดภูมิ เพราะว่า ตามคติในเรื่องภูมิ ที่อธิบายในพุทธศาสนานั้น อธิบายโดยลำดับของความสูงจริงๆเหมือนกันเหมือนกับต้นไม้ เพราะฉะนั้นต้นไม้มันมีต้นมียอดอเวจีนรกนั้นเหมือนกับอยู่ใน มูลรากของต้นไม้โคนต้นไม้ ภวัคคพรหม ว่าพรหมสูงสุดคือเนวะนั่นนะ มันก็อยู่บนยอดไม้สูงสุด นี่ก็เลยเรียกอย่างนี้ประเดี๋ยวบางท่านจะไม่คุ้นก็จะงง สูงสุด จะใส่ลงไปเป็นองค์ธรรมอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรที่จะใส่ลงไปว่า คือภวัคคพรหม ก็ได้ ซึ่งท่านจะเห็นว่าที่กล่าวถึงภูมินั้น ก็อยู่ใน81 52 28ใช่ไหมครับ เพราะว่าไอ้ภูมิก็มาจาก นี่แหละครับจิตเจตสิกรูปนี้ ทีนี้อีกแง่หนึ่งเรียกว่ากล่าวโดยธรรม ว่าไง โดยธรรมว่าไง ฮะ
โคตรภูทั้งโวทาน มันก็แค่นั้นนี่ เดี๋ยวแล้วว่าไงนะ โดยธรรมนะ ลืมกันหมดเลยจะเหรอเนี่ย ฮะ ตั้งแต่ไหนถึง ตั้งแต่ อะไรครับหรือ โดยทำถูกแล้วที่พูดมาในโวทานโวทานเนี่ยถูกแล้ว แต่พูดยังไงพูดให้ถูกพูดว่าไง พูดให้ถูกว่าไงพูด ตั้งแต่อะไรถึงโวทาน ถึงโวทาน พอทหาร หรือที่เรียกอย่างนะว่าโคตรภู ตั้งแต่ทำโดยทำตั้งแต่อะไรไปถึงนี่ไปสุดที่นี่เพราะเลยไปนี่ไม่ได้เป็นมรรค ใช่ไหมฮะ นี่ข้างล่างเนี่ยเขานับตั้งแต่ไหนโดยธรรม ตั้งแต่อะไรถึงโคตรภู ฮะ ฮะ โวจาระยังสูงอีก
ไอ้ตัวไต่
ถึงโคตรภูใช่ไหม
เราจะไต่ การเอาเป็นอารมณ์
และต่ำกว่านั้นนับตั้งแต่ไหนอ่ะ มีไหม ไม่เคยเจอ
มันก็ พูดสุดในต่ำก็ต่ำกว่าโวทานหมดแล้ว
สูงสุดไปถึงโคตรภูเพราะนั้นต่ำสุดนี่จะต้องเป็นอะไร โดยธรรมก็คือ ฮะ อะไรนะ ตั้งแต่อกุศลธรรม ไปจนถึงอกุศลธรรมขึ้นไปจนกระทั่งถึงคุณธรรมเบื้องสูง คือโวทานหรือโคตรภูนะครับอันนี้โดยธรรม บางท่านอาจจะไม่เข้าใจเรื่องโคตรภูเรื่องโวทานนะครับอันนี้เป็นโลกียญาณสูงสุด ในพระพุทธศาสนา เรียกว่าโวทานซึ่งแปลว่าบริสุทธิ์หรือโคตรภูแปลว่าโอนโคตร นี่ในสำนวนที่เราได้ยินกันเนี่ยเราก็ได้ยินอย่างนี้บ้างซึ่งก็หนีไม่พ้น อย่างที่ว่านี่ ทีนี้ ที่เกี่ยวข้องกับปัญหาในนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวให้พูดกันแล้วกันเอาตรงนี้ซะก่อน อนาสวธรรมธรรมที่ไม่มีอาสวะ ได้แก่ ตรงนี้นะครับจะเป็นความรู้ใหม่ของท่านที่เรียนคัมภีร์หนึ่งมาแล้ว ซึ่งตรงนี้จะให้ข้อสังเกตเพิ่มเติม ว่า อนาสวธรรมเอาละตามศัพท์แปลว่าไม่มีตามชื่อของมันแต่เอาความว่า ไม่เป็น อารมณ์ของ อาสวะ ก็แสดงว่า มันไม่ใช่ตัวอาสวะแต่เป็นตัวที่อาจเป็นอารมณ์ของอาสวะแต่เป็นไม่ได้ องค์ธรรมจึงได้แก่ โลกุตระจิต8เจตสิกอาทิบวก36แล้วก็ นิพพานอีกหนึ่ง ก็หมายความว่า เจ้าตัวกิเลส3ตัวไปโลภนิพพานไม่ได้ จะโลภในฐานะที่เป็นที่ตั้งของความใคร่กำหนัดอย่างกามอารมณ์ หรือไปโลภกำหนัดอย่างในฐานะที่เป็นภพ ที่ควรไป ใครได้แล้วก็ยินดีติดใจเหมือนยินดีติดใจในภพก็ไม่ได้ ทิฏฐิเห็นผิดในนิพพานก็ไม่ได้เพราะนี้ก็รวมโลกุตระไปด้วยโมหะโง่หลงในนี้ก็ไม่ได้ อันนี้เรียกว่า เป็นอนาสวะเพราะฉะนั้นในคัมภีร์ที่สองเขาก็แบ่งไว้ว่าสาสวะธรรมอนาสวะธรรม สองอย่าง ทีนี้อีกมุมหนึ่งในคัมภีร์ที่หนึ่งไม่ได้พูด คือมุมของบุคคล หรือปุคคลาธิฐาน คือ โดยบุคคลเนี่ยแบ่งในแง่ของอาสวะ ก็มีสองเหมือนกัน คือหนึ่งบุคคลผู้มี อาสวะ แล้วก็บุคคลผู้ ไม่มีอาสวะความจริงบาลีเขาใช้คำว่าสาสวะ อนาสวะเหมือนกัน คนที่ว่ามีอาสวะได้แก่ มันมี ที่จริงแบ่งละเอียดแบ่งได้ไม่จบ ในแง่รายละเอียดนะฮะ ว่ามีเท่าไหร่ ใครมีเท่าไหร่ เอาเป็นว่ามีเต็มบริบูรณ์ก็คือปุถุชนนั่นแหละ ปุถุชน มีเต็มบริบูรณ์ แล้วก็ อีก พวกหนึ่งที่มีอาสวะถือว่าเป็นผู้มีอาสวะ คือ เสกขบุคคลเอาไม่เอาเป็น8นะเอาแค่3เสขบุคคล3เสขะหมายถึงผู้เป็นอริยะที่ยังต้องศึกษา ได้แก่โสดาสกิทาคาอนาคา เป็นผู้มีอาสวะ ปุถุชนมีเต็มบริบูรณ์ พระเสขะ3นั้น เอาลองนึกดู เล่นๆ โสดา อาสวะอะไรออกไปบ้างทิฏฐิออกไปสกิทาคาเหมือนกัน อนาคา มีอะไรเพิ่มไหม กามาสวะออก อรหันต์เหลืออีกสอง ไม่ใช่เหลือไม่ใช่อรหันต์เหลือสองอรหันต์เหลือ ค้างจาก อริยะเบื้องต้น มาสองแล้วก็ประหารไปสองก็คือไม่มีเหลือ ประหารที่เหลือสอง ปุถุชนยังไม่ได้ประหารอะไรเลย ทีนี้ผู้ไม่มีอาสวะตรงนี้ก็ง่ายแล้ว ผู้ไม่มีอาสวะหรืออนาสวะบุคคลนั้น ได้แก่ ก็จะมีใครไปไม่ได้นะครับได้แก่พระอรหันต์ คนเดียว หรือพระอเสขบุคคล เอาเป็นว่าระบุว่าอรหันต์คนเดียว ทีนี้เรื่องเนี่ยมันมีแง่มุมก็ตรงที่ว่า ธรรมดาเนี่ย ถ้าเราพูดว่ามีอาสวะไม่มีอาสวะในแง่ของธรรมะ ตรงนี้เนี่ยนะครับเขาพูดในแง่ของอารมณ์ อารมณปัจจัย ใช่ไหม ไม่พูดในแง่สัมปยุต นี่ออกจะยากความจริงเป็นเรื่องพื้นๆสำหรับคนที่เรียนอภิธรรมมาบ้างนะครับใครที่ไม่ได้เรียนมาก็อาจจะฟังแล้ว ยากที่จะรู้เรื่องหน่อย แต่เอาความว่าถ้าไม่เข้าใจ สัมปยุต หรืออารมณ์ก็ไม่เป็นไรเพียงแต่ผมบอกว่าที่เขาบอกว่ามีอาสวะเนี่ย ธรรมมีอาสวะ ถ้ากล่าวว่าธรรมมีอาสวะแปลว่าธรรมนั้น ยังเป็นที่เข้าไปกำหนัดยินดี ของกิเลสสี่ตัวนี้ได้ เรียกธรรมนั้นคือธรรมข้างบนเนี่ยครับว่าเป็นสาสวะ เพราะเป็นอารมณ์เป็นอารมณ์คือเป็นที่นึกถึง เป็นที่เข้าไปยินดี เป็นที่เข้าไปนึกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ อย่างกิเลสมันนึก อย่างกิเลสตัวนั้นนึก อันนี้อาการอย่างนี้เขาเรียกว่าอารมณ์ เพราะฉะนั้น คำว่า มีอาสวะไม่มีอาสวะเนี่ยก็กล่าวในแง่อารมณ์ไม่มีอาสวะคือ ไม่เป็นอารมณ์ของอาสวะตัวใดตัวหนึ่งได้ หรืออาสวะตัวใดตัวหนึ่งมันนึกถึงมันไม่ได้ที่เรียนมาแล้วพูดแค่นี้ก็จบแล้วนะ เอาละทีนี้มาดูบุคคล บุคคลผู้มีอาสวะผู้ไม่มีอาสวะนั้น เขาไม่ได้กล่าวในแง่อารมณ์ นะครับเขากล่าวในแง่ของ อุปัชชะ คือ การเกิด หมายความว่า บุคคลใด ยังเกิดอาสวะอยู่ บุคคลนั้นชื่อว่ามีอาสวะ บุคคลใดไม่เกิดอาสวะแล้ว บุคคลนั้นชื่อว่าไม่มีอาสวะ นี่เขาหมายความอย่างนี้ ทีนี้ดูต่อไปอันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่เป็นคนเรียนมานานๆและแสวงหาความรู้อยู่ ต่อไปก็คือว่า ผู้มีอาสวะเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าผู้นั้นยังเป็นอารมณ์ของอาสวะ นะแต่หมายความผู้นั้นยัง เกิดอาสวะอยู่ พระอรหันต์ก็หมายความอย่างนั้น ทีนี้ลึกลงไปในแง่ หนึ่งเอาละเราดูข้างล่างนี้ก่อนได้ที่ว่าพระอรหันต์เนี่ย ดูนะครับ ผู้ไม่มีอาสวะนั้น ตัวท่านเอง หรือความเป็นบุคคลคนนี้ ประกอบขึ้นมาจากอะไรบ้าง ประกอบขึ้นมาจาก โลกียธรรม แล้วก็ประกอบขึ้นมาจาก โลกุตตรธรรม ใช่ไหม เดี๋ยวก่อนจะถามว่าใช่ไหม อธิบาย เพราะอย่าลืมว่าความเป็นพระอรหันต์เนี่ย ไม่ใช่เอาแค่ อรหัตผลเท่านั้นมาบัญญัติเป็นทั้งตัวใช่ไหมครับ ในเรื่องที่หนึ่งเราเรียนมาแล้วเป็นทั้งตัวทีนี้ท่านลองคิดดู ร่างกายของท่าน เป็นพระอรหันต์ไหม